มาถือเอาธาตุสี่มหาภูต อันเป็นพระคุณของพ่อของแม่อันเป็นสรณะ ว่าเป็นของตัวเองถือตัวถือตนยังไม่พอ ยังมาถือลูกถือเมียถือสมบัติพระสถานไล่นาลั่วสวนอีกโอ้โหพลาฮาเวปัญจขันธ์ตั้งแต่ธาตุขันธ์ตัวเองยังรักษาไม่ไหวแล้วหนังมึงจะเหี่ยวย่นก็ห้ามมันไม่ได้แล้วอายุมึงจะมากแล้วก็ห้ามมันไม่ได้มึงจะปวดหลังปวดเอวก็ห้ามมันไม่ได้ จะไปถือเอาอะไรกับข้างนอก อันนี้ก็นากู อันนี้ก็บ้านกู อันนี้ก็เงินกูสมบัติของกู ไปถือข้างนอกอีกหมด ยังว่าตัวเองไม่เป็นขโมยเหรือ โกหกทำไม คำโกหกเหล่านี้ก็ข้อมุสานะโกหกเห็นไหม ศีลข้อที่3แถมอีกนั่นมันแทงเข้ามาเลยนั่นน่ะ